ก่อนหน้านี้ Manchester Evening News เคยพูดไว้สัปดาห์ที่แล้วว่าโอลี่วัตกิน no intention แมนยูไม่ได้ต้องการ แต่ตอนนี้มันกลับมาแล้วครับเรดาร์มันชัดเจนมากเลยครับ เปรียบเทียบแค่ สอง กองหน้านี้ก็คือ หนึ่งเบนจามินเชสโกและ สอง โอลิวัตกิน ผมไปเริ่มที่คนหลังก่อนเพราะเล่นในพรีเมียร์ลีกสถานการณ์ตอนนี้สั้นๆ ง่ายๆครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมาครับวิลล่าตอบกับแมนยูแบบไม่มีเยื่อใยครับวัตกินไม่ได้มีไว้ขาย ชัดเจนมากไม่ขาย ยังไม่ได้ยื่นราคาด้วยซ้ำและราคาเนี่ยมันยังคงแบบเหลื่อมๆมันอยู่ วิลล่าเคยปฏิเสธอาร์เซนอลที่ หกสิบ ล้านปอนด์มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งณนาทีนี้ค่าเสื่อมมันก็ลงมากขึ้นอายุจะ สามสิบ ปีแล้ว ราคามันต้องตกมาจาก หกสิบ ล้านปอนด์แน่ๆ แมนยูไนเต็ดประเมินจ่ายไหวแค่ สี่สิบ บวก สี่สิบห้า เท่านั้นเองครับ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เพราะอย่าลืมว่านโยบายของ Ineos มันคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมซื้อขายซื้อไม่ได้ เราเคยคุยกันไปแล้วนักเตะที่อายุเกิน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปี ทุ่มเกิน ห้าสิบ ล้านปอนด์เซอร์จิมไม่เซ็น ไม่เอาแล้วนั่งแขวะคาเซมิโร่อีกทุกวันเนี่ย ถูกว่าก็เลยทำให้มันติดย้อนแย้งกันอยู่ แต่ถ้าหากว่าต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์อันนี้มาคุยกันได้ ซึ่งแมนยูก็พยายามที่จะตื้อแอสตันวิลล่าให้สำเร็จอาจจะเป็นแบบห้า สี่สิบห้าบวกห้าเป็น ห้าสิบ ล้านปอนด์ได้ไหมนะครับ ก็ยังคงเฝ้าจับตามอง